ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ แอบรักครั้งนี้จะมีลุ้นไหม สำหรับสายโสดหรือว่าสายที่มีคนคุยแล้วคุณกำลังแอบรักใครอยู่ หรืออาจจะเป็นคนที่จ้องจ้องมองมองดูดูกันมานานแต่ไม่กล้าเปิดเผยใจกับเขาสักทีนะคะ ลองเข้ามา pick a card กับมินวาดูนะว่า สุดท้ายแล้วนั้นการแอบรักครั้งนี้มันจะได้สมหวังกันหรือเปล่าเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นกับคนโสดทุกคนเลยนะคะว่าทุกคนนะคะที่มีความรักนั้น ย่อมมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามและเขาก็จะรู้สึกคาดหวังในบางครั้งว่าถ้าหากเราได้ส่งมอบสิ่งดีๆออกไปแล้ว ถ้าเราได้รับอะไรตอบแทนจากคนที่เราแอบรักอยู่นั้น อาจจะเป็นความสนใจเล็กๆน้อยๆหรือว่าอนาคตที่อาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะงั้นอย่าลืมกด Like Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับมิเนวาเพื่อได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วเราไปดูความหมายของไพ่ที่คุณเลือก อย่าลืมทำสมาธิแล้วก็ค่อยๆเลือกกองไพ่แต่ละกอง กองไหนที่ใช่กองไหนที่โดนก็กดเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
สวัสดีคนที่เลือกกองที่หนึ่งสำหรับการดู Pick a Card ในหัวข้อแอบรักครั้งนี้จะมีลุ้นไหมนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าคนที่คุณคิดถึงนั้นเขาจะให้คุณลุ้นสำหรับสถานะความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือเปล่า สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ มองว่าตอนนี้เขายังแอบยื้อๆคุณไว้อยู่นะ เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจหรือว่าอยากที่จะมีใครเป็นแฟนเป็นคู่อย่างชัดเจนนะคะ มองว่าเขาอาจจะห่วงความโสดหรือว่ามีปัญหากับความรักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอยากที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือว่ามีคู่ หรือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณนะอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเขาอย่างแท้จริง แต่ก็ยังมีในเรื่องของการหวงหวงตื้อๆยื้อๆเหมือนเลี้ยงความรู้สึกของคุณเอาไว้อะค่ะ เก็บเอาไว้ให้เขายังคงมีคนคุยหรือว่ายังคงรู้สึกว่าคุณยังอยู่กับเขานะตอนนี้ เวลานี้ เขายังไม่ปล่อยคุณไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้นำคุณเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างแท้จริงอะค่ะ เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะได้คบกันหรือเปล่านะคะ มองว่าคนที่คุณคิดถึงนั้นเขาค่อนข้างจะให้ความหวังแล้วก็ยังคงหล่อเลี้ยงจิตใจคุณเอาไว้นะ อาจจะมีคำหวานหรือคำที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะยังมีความหวังและยังมีโอกาส แต่จริงๆแล้วมันมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ แล้วมันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ด้วยอะค่ะ เขาอาจจะแค่ทดลองคุยๆหรือว่าอยากที่จะลองคุยลอง ติดต่อลองคุยกับคุณแล้วก็ลองคุยกับคนอื่น หรือว่าอาจจะคุยหลายๆคนก็ได้นะ เพื่อที่จะแบบได้เอามาเปรียบเทียบกันว่าใครกับใครจะดีกว่ากัน หรือว่าใครจะเข้ากับเขาได้มากกว่ากัน หรือบางทีเขาอ่ะอาจจะไม่ได้เปิดใจให้ใครเลยค่ะ เขาแค่รู้สึกอยากจะมีคนคุยเท่านั้นเอง ถ้าหากคนที่คุณคิดถึงนั้นเขาเป็นคนที่มามาหายหายหรือว่าทำตัวแบบลับๆล่อๆนะคะ ไม่ค่อยบอกอะไรให้ชัดเจน หรือว่าไม่ค่อยชัดเจนกับคุณนัก ก็มองได้เลยอะค่ะว่าเขาอะยังไม่ได้เปิดใจนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องผูกมัดกับใครแค่คนใดคนหนึ่ง สำหรับแอบรักครั้งนี้จะมีลุ้นไหมนะคะ อ่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของการรักษาระดับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกโอเค และเขารู้สึกโอเค แต่มันก็แค่การทดลองคุยอะค่ะ การทดลองคุยแบบเพื่อนหรือว่าแบบคนรู้จักที่ยังไม่ใช่คนรู้ใจ และยังไม่มีโอกาสได้เป็นคนรู้ใจอย่างชัดเจน หรือบางทีคนที่คุยกับคุณอยู่อะค่ะ เขาอาจจะเปลี่ยนใจไปคุยกับคนอื่นแล้วก็ได้นะคะ ถ้าหากเขามามาหายๆหรือว่าคุยกับคุณเป็นบางครั้งบางเวลา เหมือนอารมณ์แบบว่าถ้าคุณทักมาเขาก็ตอบ ถามคำตอบคำอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ทำใจไว้ระดับหนึ่งได้เลยนะคะ ว่าการแอบรักครั้งนี้อาจจะจบด้วยการที่คุณนะคิดไปเองค่ะ รัก แคร์ ห่วงใย แล้วก็รู้สึกกับเขาไปแค่ฝ่ายเดียว เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่ยอมเปิดใจให้กับคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ความรักดีๆมีอยู่จริงค่ะ ขอแค่คุณรักให้ถูกคนเท่านั้นเอง ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจ หรือหากต้องการดูดวงส่วนตัวรับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจ ทักมาที่ Facebook MinervaTarot ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองสำหรับ pick a card ในหัวข้อแอบรักครั้งนี้จะมีลุ้นไหมนะคะ มาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าคุณแอบรักใครอยู่จะมีลุ้นที่จะได้หัวใจของเขามาครองหรือเปล่า สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ มองว่ามันเป็นความเสน่หา ความหลงไหล อารมณ์แบบเป็นการอารมณ์ในความรู้สึก ดึงดูดระหว่างกันและกัน เขาอาจจะรู้สึกอยากเช็คเรตติ้งนะคะ ว่าเขามีเสน่ห์ดึงดูดคุณมากพอหรือเปล่า อาจจะเป็นอารมณ์เหมือนการโปรยเสน่ห์หรือการหว่านเสน่ห์ การทดลองคุยเพื่อที่จะดูว่าเขามีความสามารถที่จะจีบคุณได้ไหม หรือว่าคุณสนใจเขาหรือเปล่า เราก็เหมือนคุณทำให้เขาผิดหวังหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเขารู้สึกเจ็บใจหรืออาจจะคุณอาจจะเทเขาหรือว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นแค่เกมในเรื่องของความรักหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เขาอะ รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจที่จะคิดถึงคุณหรือว่าอยู่กับคุณนะคะ ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ความรักครั้งนี้มันมีโอกาสไปรอดไหม มันขึ้นอยู่กับการกระทำที่ผ่านมาของคุณกับเขานะคะ มองว่าเขาอะก็ยัง ไม่ได้มั่นใจที่จะมีใครหรือว่ามีคุณในความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะเม้มคุณไว้ในสถานะของเอ่อตัวเลือกหรือว่าคนที่เขามั่นใจว่าคุณจะยังอยู่กับเขาไม่ไปไหน แต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะยังคงมองหาใครที่น่าจะใช่กว่า หรือว่าอาจจะมีคนอื่นที่เขาก็มองมองดูอยู่ก็ได้ค่ะ เหมือนตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน เปอร์เซ็นต์ที่ได้มันก็เลยเป็น ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าถามถึงสถานการณ์ในอนาคตของคุณนะคะ มองว่ามันก็จะกลายเป็นการที่คบกันเหมือน เป็นเพื่อนคุยกันไปอะค่ะ มันจะมีทั้งความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกแบบ ความผิดหวัง ความไม่โอเคสำหรับความรัก แต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของการแบบ คือ คบกันเพื่อความเสน่หา เพื่อการมาลมเพียงอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีเดวิลขึ้นทั้งสองตัวเลยอะ ทั้งสองไพ่เลย แล้วก็เขาอาจจะแค่รู้สึกอยากที่จะมีคุณเอาไว้เพื่อสนองความรู้สึกบางอย่างที่มองแล้วเขามั่นใจว่าอยู่กับคุณแล้วอะมันตอบโจทย์เขาได้อะค่ะ แต่ถ้าถามว่าความแอบรักครั้งนี้ค่ะ มันจะสมหวังไหม มองว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของการคุยๆดูๆกันไปอะค่ะ อยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์บางอย่างที่ตอบสนองกันได้ แต่ว่าไม่ได้มาเป็นแฟนหรือว่าออก เอ่อ ยกย่องออกหน้าออกตาแบบชัดเจนนะคะ ถ้าหากคุณต้องการที่จะรับการปลดล็อกความกังวลใจความทุกข์ใจ หรือว่าดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้ามาที่ Facebook MinervaTarot อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้คุณได้พบกับความรักที่ดีและคนที่ สามารถที่จะยกย่องคุณเชิดชูคุณให้เป็นตัวจริงของเขาได้จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สามสำหรับหัวข้อ Pick a Card แอบรักครั้งนี้จะมีลุ้นไหม มาเช็คกันดูนะคะว่าคนที่คุณคิดถึงนั้นเขาจะให้คุณลุ้นความรักกับเขาได้หรือเปล่า สำหรับอย่างแรกคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้ มองว่าการที่คุณไปจีบหรือว่าไปแสดงออกเขาอาจจะเฉยๆนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคุณน่ะแอบชอบเขาอยู่ มันมีอุปสรรคปัญหา มีกำแพงขวางกั้นบางอย่างที่ไม่สามารถให้เขารับรู้หรือว่าไม่สามารถให้เขา เอ่อ รู้สึกอะไรกับคุณได้ค่ะ เขาอาจจะรู้สึกเบื่อๆหน่ายๆนะคะ เขานิ่งๆเฉยๆแบบอาจจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าโอเคมีคนมาชอบก็รู้สึกดีนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ หรือว่าเขาอาจจะอยากจากลาจาก อ่า ความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วก็ได้นะคะ ในความรู้สึกของเขามันมีแปดถ้วย แล้วก็มี Emperor อะค่ะ เหมือนเป็นอารมณ์แบบ คุยๆพอให้แบบ รู้จักกัน หรือว่าเฉยๆกับความสัมพันธ์ ดูหยิ่งๆบ้างก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า สำหรับเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสได้ทำความรู้จักได้สานสัมพันธ์กับเขาไหมอะนะ มองว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีคู่แข่งคุณแบบมหาศาล <laughs> เยอะแยะมากมาย เขาเป็นคนที่ friendly นะคะ มีมิตรภาพ แล้วก็อาจจะหมายถึงเขา เอ่อ รักษาน้ำใจคนที่เข้ามาคุย อาจจะคุยกับคุณแบบเพื่อน แบบกัลยาณมิตร แบบคุยกันเพื่อทำความรู้จักกันไว้เฉยๆ แต่เขายังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณแอบชอบ แล้วเขาก็คุยกับคุณแบบเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนคนนึงก็ได้นะ ถ้าถามว่ารักครั้งนี้มันจะมีลุ้นไหมอะค่ะ มองว่าจากที่คุณเอ่อลงทุนลงแรงลงใจลงความรู้สึกที่มีให้กับเขาไปแล้วผลที่ได้กลับมามันจะเป็นความสุขใจความอิ่มเอมใจที่คุณได้รับอะค่ะ จากการได้แอบชอบได้แอบมอง ได้รู้สึกดีๆให้กับเขาได้ส่งมอบความรู้สึกชอบให้กับเขา อาจจะเหมือนติ่งก็ได้นะที่แบบเห็นดารานักร้องที่เราชื่นชอบแล้วเราก็มีความสุข ถ้าหากเขามีความสุขเราก็ยิ่งสุขใจตามเขาไปด้วยโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องรับรู้ว่าเราเป็นใครและเราทำอะไรเพื่อเขาบ้าง หรือคุณนะอาจจะตัดใจจากรักครั้งนี้แล้วก็ได้ว่าคุณนะไม่มีความสามารถที่จะไปแข่งขันกับคนมากมายที่รายล้อมรอบตัวเขาอยู่ก็ได้นะ คุณก็เลยรู้สึกถอดใจแล้วก็โอเคฉันขอมีความสุขอยู่ใน ระยะห่างรอบๆตัวเธอก็เพียงพอแล้ว ถามว่าแอบรักมันจะมีลุ้นไหม ถ้ายังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยไม่มีโอกาสลุ้นเลยนะคะ คุณอาจจะต้องเปิดเผยใจตัวเอง หรือว่าอาจจะต้องหาวิธีทางยังไงที่จะทำให้เขาอะเห็นคุณหรือว่าเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของคุณบ้าง คุณอาจจะต้องไปดูคนรอบๆตัวนะคะ ว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยคุณมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสู้เขาได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ดูดีกันทุกคนเลยเนี่ย แล้วคุณเกิดไม่ใช่สเปคเขาเลยอะคุณก็อาจจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้เขาสนใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนกองนี้ค่ะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหรือว่าไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกชีวิตนะคะ เข้ามาที่ Facebook MinervaTarot อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับมินวาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ สำหรับหัวข้อ pick a card แอบรักครั้งนี้จะมีลุ้นไหม มาเช็คความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานั้นจะได้สมหวังดังใจคิดหรือเปล่านะคะ สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะตอนนี้ มองว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะฝ่าด่านเข้าไปถึงจิตใจของเขาได้อะค่ะ เขายังห่วงความโสดหรือว่ายังห่วงการใช้ชีวิตแบบอิสระของเขาอยู่ เขายังมี passion ทางการงาน แล้วก็อยากที่จะทำตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจเอาไว้ในชีวิตนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาวางแผนเอาไว้ว่าจะทำ แล้วก็อยากที่จะมุ่งเป้าตรงนั้นให้มันสำเร็จก่อน เขาอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้อยากที่จะมีใครเลยก็ได้นะคะ ในชีวิตของเขามองว่าตอนนี้การงานเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขามาก แล้วเขาอยากจะใช้ชีวิตกับการงานของเขาให้เต็มที่อะค่ะ สำหรับเปอร์เซ็นต์โอกาสที่คุณจะได้สมหวังไหมนะคะ มองว่ามันมีตัวเลือกเยอะแยะมากเลยในชีวิตเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากคุณมากๆก็ได้นะ หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ในเรื่องของการเริ่มต้นที่จะคุยหรือว่าทำความรู้จักกัน มันมีอุปสรรคปัญหา มีความ เอ่อ เป็นอีโก้ มีความที่เขาแบบมีสิ่งที่อยากจะทำ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตของเขา เหมือนมันเป็นเหมือนกำแพงขวางกั้นเอาไว้ไม่ให้คุณเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกของเขาได้อะค่ะ การที่คุณจะเข้าหาเขานั้นน่ะมันอาจจะต้องมีทักษะความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบอะไรหลายๆอย่างนะคะ ว่าทำยังไงเขาถึงจะให้ความสนใจกับคุณนะคะ แล้วคุณจะต้องเลือกให้ดีด้วยนะ ถ้าหากคุณเลือกไม่ดีเนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบคุณไปเลยก็ได้ สำหรับการแอบรักครั้งนี้นะคะ ในอนาคตคุณจะได้สมหวังหรือเปล่า มองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยค่ะ เขายังคง เอ่อ โฟกัสในเรื่องอื่นอยู่ แล้วก็ยังใช้ชีวิตกับการทำงานหรือว่าไม่ได้เปิดใจให้กับคุณนะคะ มองแล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะจีบยากเหมือนกันนะ เขามีแปด แปดถ้วยเนี่ยคือเหมือนมันมีการจากลาหรือว่าการยอมแพ้ไปเลยอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยใจกับการที่พยายามกับรักครั้งนี้อยู่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็รู้สึกทางนู้นเขาก็เป็นคนที่หัวแข็งมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะง้างหัวใจของเขาออกมาได้เลย จนคุณอาจจะยอมแพ้ไปเลยก็ได้ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับแย่ไปซะหมดนะ อะไรที่คุณทำดีมาโดยตลอด อะไรที่คุณให้เขา ความรู้สึกดีๆ ความหวังดี หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณแสดงออกให้กับเขาอะค่ะ เขาเองก็รับรู้ได้ถึงสิ่งนี้นะคะ รับรู้ได้ถึงความรู้สึกดีๆ กัลยาณมิตร ความหวังดี ความอบอุ่นที่คุณมีให้เขามาโดยตลอด แล้วเขาก็เข้าใจและรับรู้ถึงความรู้สึกนั้น เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร หรือว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปกับคุณ เขาก็เลยอยากจะให้คุณนั้นได้ไปพบเจอคนที่เหมาะกับคุณมากกว่า และพร้อมที่จะให้ความรักความหวังดีตอบแทนกับคุณได้มากกว่าเขาด้วย ณ จุดจุดนี้นะ มองว่าคนที่คุณแอบรักอยู่นั้น เขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการหรือความรักที่คุณมีต่อเขาได้ค่ะ เพราะงั้นวางใจกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมามีความสุขกับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ แล้วคุณจะได้เจอกับคนที่สามารถเปิดใจให้กับคุณได้ในอนาคตอย่างแน่นอน หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวหรือรับการไลฟ์โค้ชปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจ ทักมาที่ Facebook MinervaTarot อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับ Minerva นะคะ สวัสดีค่ะ